สวัสดีครับ ผมพลจากร้าน DK Shop BB นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ลูกโม่นะครับ ค่าย Gunheaven นะครับผมขนาด 2.5 นิ้วนะครับ ขนาด 2.5 นิ้วนะครับ ตัวกล่องหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> หน้าตอนนี้นะครับ หรือว่า เรียกอีกรหัสหนึ่งก็คือ เป็นเจ้าตัวลูกโม่ 731 นะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า ยี่ห้อหรือว่าค่ายการผลิตเนี่ยมันก็จะต่างกัน นะครับ เป็นเจ้าตัว Gunheaven นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากล่องข้างกล่องกันก่อน เขาก็จะมี เป็นชื่อนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันนะครับกับของกล่องวินกันนะครับ ของกล่องวินกันเขาก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันนะครับ เป็น Airsoft นะครับ ตัวนี้เป็น Airsoft ขนาด ความยาวของปืนครับ ก็ 180 นะครับ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักทั้งหมดนะครับ 583G นะครับ 583 กรัมนะครับ ควรใช้ลูก 0.2 กรัมนะครับ หรือว่ามันอันที่จริงมันก็เล่นได้ หนักขึ้นนะครับ 0.25 ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นแก๊สหลอด CO2 นะครับ เป็นระบบแก๊สหลอด CO2 นะครับ ด้านหลังเขาก็จะเป็นเจ้าตัว ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนเห็นไหมเขาก็จะบอกว่ารหัส 731 นะครับรหัส 731 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรง ไดมินสันนะครับ เรียกกันง่าย ๆนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ หมายเลขของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องกัน <coughs> ในกล่องมีอะไรบ้าง นะครับ ในกล่องเปิดมานะครับ ก็จะมีตัวปืนนะครับ สีเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ สีก็จะดูจากข้างกล่องได้นะครับ เขาก็จะเป็นก็จะบอกว่า ขนาดลูกกระสุนบีบีกันนะครับ 6 มิลนะครับ 6 mm นะครับ สีเงินนะครับ SB นะครับ ตัวด้านหน้าก็จะเป็น สีดำนะครับ B นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ตัวปลอกนะครับ ตัวปลอกกับตัว ท่อในนะครับ ก็จะมี4.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ 1.77 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกเบอร์ 1 <coughs> นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกบีบีกัน ทรงกลมเหมือนกันนะครับ แต่เป็นลูกเล็กกว่า 6 มิลนะครับ ถ้ามาตรฐานเล่นกันทั่วไปก็น่าจะก็ส่วนมากก็จะเป็น 6 มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนเนี่ย ในกล่องเขาก็จะให้ ตัวปืนมานะครับ มีลูกกระสุนนิดหน่อยนะครับ ลูกกระสุนไว้ทดสอบนะครับ แล้วก็มีอะไรมีตัวปลอกลูกนะครับปลอกลูกกระสุน6ปลอกนะครับ แล้วก็ speed load นะครับ speed load ให้มานะครับ โอเค ตัวปลอกลูกเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง ตัวปลอกลูกผมไม่แน่ใจว่า ตัวปลอกลูกไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวปลอกลูกจะเป็นของตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันแหละครับ แต่ว่า มันจะคนละ ตัวคนละรุ่นกันนะครับ 731 <coughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ลูกกระสุนที่หัวปลอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลอกชุดอัปเกรดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ จากมันจะต่างจาก ไม่ต่างมากกับเจ้าตัวของตัวปลอกวินกันนะครับ ก็จะ ตัวนี้รูก็จะกว้างกว่านะครับ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้น นะครับผม เป็น <coughs> ปลอกหัวปลอกโลหะนะครับ ซึ่งต่างจากเจ้าตัววินกัน 708 นะครับ ของค่ายวินกันเป็น ปลอกหัวยางถามว่ามันดีหรือไม่ มันต่างกันยังไง ผมก็คิดว่า คุณภาพมันก็พอๆกัน แต่ว่า ผมชอบหัวยางมากกว่านะ โอเค บางท่านก็ชอบเป็น หัวโลหะเพราะมันสมจริงดี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หลายๆส่วนหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวปืนกันก่อน ตัวปืนเขาก็จะ ตีตาสมิธมานะครับ Smith and Wesson นะครับ <coughs> ตรงลำกล้องเขาก็จะยิงเลเป็นยิงเลเซอร์มานะครับ Smith and Wesson นะครับ นี้จะเป็นตาสมิธมานะครับ ตัวด้ามก็จะเป็นสมิธมานะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นจุด38นะครับ S and W นะครับ SPI นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนิดหน่อยนะครับ รายละเอียด ของตัวปืนแล้วก็มี serial number มีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ถามว่า คนนิยมเล่นกันไหมก็ ค่อนข้างนิยมกันนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าทรงมันสวยแล้วก็ กระทัดรัดดีนะครับ มันจับมันโอเคกว่า เจ้าตัว 708 เพราะว่าด้าม 708 เนี่ยมัน ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะ ความแรง ไม่ต่างกันมากนะครับ ความแรง ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 400 บวกแน่นอนนะครับ 450 บวก นะครับ ช่องใส่แก๊ส CO2 อยู่ตรงไหน ช่องใส่แก๊ส CO2 นะครับ ก็คือแกะตรงนี้ <coughs> ออกมานะครับ ก็จะใส่แก๊สเข้าไป นะครับหมุนออกมานะครับ วิธีใส่แก๊สนะครับ ก็ หมุนเจ้าตัว ที่ห้อยด้านหลังมานะครับ แล้วก็ ใส่ได้เลย นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเหมือนเดิม หลักการเดียวกันนะครับ กับเจ้าตัว 708 นะครับ ก็คือหมุนเข้าไปเหมือนกันนะครับผม พอมันดังฟู่ปุ๊บเราก็หมุนเข้าไปอีกหน่อยนึง นะครับอันนี้เราจะไม่ลองยิงนะครับ ก็คือสาธิตให้ดูแล้วก็รีวิวเผื่อท่านใดที่กำลัง สนใจที่จะเล่นเจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ก็เอาไปเป็น ข้อมูลได้นะครับ พอเราใส่แก๊สเสร็จนะครับเราก็ใส่ประกับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับผม นะครับโอเคมันก็ โมก็ถามว่าเล่นง่ายไหมก็ค่อนข้างง่ายนะครับ วิธีเก็บรักษาก็ไม่ควรค้างแก๊สไว้ นานจนเกินไปนะครับควรแนะนำให้เล่น ให้หมดแล้วก็ <coughs> เล่นให้หมดนะครับต่อครั้งนะครับจะดีมากนะครับเพราะว่า เจ้าตัว ลูกโม่เขาก็จะมีชุดโอลิงอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ มันจะเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกตินะครับผม โอเคสำหรับรีวิว Gunheaven ขนาด 2.5 นิ้วนะครับหรือว่ารหัส 731 นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วเนาะ คิดว่าน่าจะ เป็นข้อมูลให้ หลายๆท่านนะครับ ได้ลองศึกษาดูนะครับสำหรับ ปืนบีบีกันชนิดลูกโม่นะครับก็ ขอฝากอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Gunheaven นะครับก็คือ ถามว่าวินกันกับ Gunheaven มันเหมือนกันไหม ส่วนตัวผมคิดว่าเหมือนกันนะครับส่วนตัวคิดว่าเหมือนกันเพราะว่าหนึ่ง ด้วยจากวัสดุหรือว่าอะไรชิ้นส่วนต่างๆมันก็ใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นคนละค่ายหรือว่ายี่ห้อนะครับ เท่านั้นเองนะครับ โอเคสำหรับรีวิวนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่า สงสัยตรงไหนก็สอบถามคุยกันได้นะครับ <coughs> สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ อยากโทรปรึกษาก็โทรได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ